เอาเร็วๆ
พลาด 1 เวรคืนกรมธรรม์ก่อนครบระยะเวลา 10 ปี สิทธิ์ลดหย่อนภาษีหลุด อาจต้องคืนภาษีย้อนหลัง พลาด 2 เงินคืน ผลประโยชน์เกินเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนด ไม่ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี พลาด 3 เข้าใจว่าสุขภาพตน 25,000 บาท แยกจากชีวิต 100,000 บาท จริงๆ ต้องรวมกันไม่เกิน 100,000 บาท บอสมีอะไรจะบอก
ค่ะ
เคล็ดลับเช็คให้ชัวร์
อืม
ถ้าจะใช้สิทธิ์ลดหย่อน ต้องเข้าเกณฑ์ภาษีที่กำหนด อย่าลืมขอหนังสือรับรองการชำระเบี้ย หรือแจ้งใช้สิทธิ์กับบริษัททุกปีภาษี ท่องเพดานให้แม่น ชีวิตบวกสุขภาพตนไม่เกิน 100,000 บาท สุขภาพพ่อแม่ไม่เกิน 15,000 บาท บำนาญไม่เกิน 200,000 และรวมตะกร้าเกษียณทั้งหมดไม่เกิน 500,000 บาท สรุปเลยนะครับ ประกันชีวิตช่วยเราคุ้มครองครอบครัวเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน สร้างวินัยการออมระยะยาว แถมลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมาย ถ้าเข้าใจเงื่อนไข รู้สิทธิ์ใช้เป็นได้มากกว่าที่คิดครับ